ตะลึงตาค้างอุ้มทวีพรจัดเต็มรอบพรีลิมมิสแกรนด์ 2023 เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่สำคัญที่ทำเหล่าบรรดาแฟนนางงามต่างตั้งตารอสำหรับเวทีการประกวดมิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม ในรอบ Preliminary มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 โดยมีเหล่าสาวงามเข้าประกวดถึง 69 ประเทศในการเข้าร่วมชิงมงใหญ่ โดยอุ้มทวีพรพริ้งจำรัดหรืออุ้มมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 เป็นตัวแทนจากประเทศไทยในการประกวด ซึ่งบอกได้เลยว่าอุ้มนั้นสวยสง่าเฉิดฉายออร่าจับสุดๆ ในชุดราตรีและชุดว่ายน้ำที่สามารถสะกดคนได้อยู่หมัด เดินเฉิดฉายแบบสวยสง่า queen สุดๆ ในชุดราตรีปัดสีเขียวมรกตแหวกข้าง พร้อมกับผ้าพริ้วสีเขียวที่โดดเด่น กับผมฟาร่าแบบฟาดฟาด ซึ่งอุ้มก็ได้มีการ present ในจริตขั้นเทพที่สามารถสะกดทุกสายตาด้วยลูกเล่นกับชุด และการโชว์ body เรียวขาแบบจิกกล้องสุดๆ